เจริญพรวันหวยออก วันนี้หลายท่านเวลานี้ก็คงจะทราบแล้วว่าใครที่ถูกหวยกิน ซึ่งส่วนใหญ่ซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะถูกกินสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทั้งชีวิตแทบจะไม่เคยถูก อย่าไปตั้งค่าของความสุขไว้ที่ตัวเลขมากนัก เพราะเพียงแค่คำว่าหวย หอ ให้หันกลับไปมองว่าลูกยังหิว แม่กับพ่อยังหิว วอ ลูกยังต้องการวิชา ต้องมีวิชาความรู้ และยอ ก็คือรอยยิ้มมันอาจจะหายไปเมื่อซื้อมากเกินไป ดังนั้นจึงไม่ได้บอกว่าอบายมุขมันจะหมดจากประเทศของเรา แต่ยังมีความเชื่อว่าคนที่อยู่กับอบายมุขและบริหารเวลาบริหารทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเงินให้ถูกต้อง เราเชื่อว่าการซื้อหวยหนึ่งครั้ง มันจะไม่ได้สร้างความทุกข์ให้กับครอบครัวของเรามากนักก็จริง แต่มันจะกลายเป็นการติดนิสัย ติดนิสัยของคนที่หวังอะไรแบบลมๆแล้งๆเกินไป ซึ่งสิ่งที่หวังนี้จะเป็นจริงไม่จริง มันอยู่ในมือของคนอื่น ไม่มีใครจะคาดเดา และ ที่จะสามารถรู้อนาคตได้ วันนี้จึงบอกว่า หอ ลูกยังหิว ครอบครัวยังหิว เก็บเงินไว้ในส่วนที่ควรจะต้องบริจาคบริหารเรื่องหิว วอ ก็คือวิชาที่ลูกจะต้องเรียนวันนี้เปิดเทอมแล้ว จำเป็นจะต้องมีเงินในการเรียนหนังสือ จะดีกว่าไหมถ้าเก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนเพื่อวิชา และยอ คือรอยยิ้ม เพื่อทุกคนจะได้กลับมายิ้มร่วมกันว่าวันนี้ทุกอย่างที่เราได้มาด้วยฝีมือของเรา วันนี้หวยออกแล้ว ใครที่รู้ผลของหวยแล้ว ก็ขอยิ้มยิ้มไว้และเริ่มต้นใหม่ ในงวดต่อไป ก็คือหยุดซื้อซะก็ดี หรือบริหารจัดการให้ตามสมควร อย่ามากเสียจนกลายเป็นรอยยิ้มหายจากบ้าน เจริญพร